Oh My Dish.
สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year ครับ 2016 นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญอยู่ไม่ต้องไปหาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกับรายการ OMD เลยครับ รับรองว่าสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับแน่นอนครับ พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยครับ ครับแล้วเมนูที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับก็คือเมนู Hazelnut Caramel Mousse Bar ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมแรกกันเลยนะครับเป็นส่วนประกอบของตัว Dacquoise นะครับ Dacquoise เป็นเค้กที่ใช้แต่ไข่ขาวนะครับแล้วก็ถั่วบดเป็นส่วนผสมหลักครับซึ่งวันนี้เราจะใช้ถั่ว Hazelnut นะครับมันจะลิงก์รสชาติกับตัว Hazelnut Caramel Spread ของเรานะครับ เราจะตีไข่ขาวกับน้ำตาลทรายครับให้ฟูครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะร่อน3ส่วนผสมของแห้ง3อย่างเข้าด้วยกันนะครับน้ำตาลไอซิ่งนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็เฮเซลนัทบดครับ อันนี้ก็ฟูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่น้ำตาลทรายลงไป เราก็จะได้ยอดประมาณนี้นะครับ ไม่แข็งมากจะได้ไม่ผสมยากนะครับแล้วก็ส่วนผสมที่เราร่อนรวมกันนะครับใส่ แล้วก็ใช้ไม้พายนะครับตะล่อมเบาๆครับเพื่อไม่ให้ส่วนผสมของตัว Dacquoise เรายุบนะครับจะสังเกตได้ว่าเค้กตัวนี้ไม่มีผงฟูหรือว่าตัวช่วยฟูอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเค้กที่ได้เนี่ยมันก็จะเบานุ่มได้จากอากาศที่เราอัดเข้าไปในไข่ขาวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ Hazelnut Dacquoise ของเรานะครับก็อบที่อุณหภูมิ 180 องศาเป็นเวลาประมาณ 15 นาที หรือว่าจนข้างหน้าสีเกรียมสวยประมาณนี้นะครับชั้นต่อไปที่เราจะทำก็จะเป็นชั้นของตัว Crunchy Hazelnut นะครับส่วนผสมหลักก็จะเป็นตัวเฟยตินนะครับเฟยตินมันก็จะคล้ายๆกับแป้งเครปกรอบเนี่ยครับเพิ่ม texture ความกรอบถ้าหาซื้อไม่ได้ก็สามารถใช้คอร์นเฟลกแทนได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสำคัญเลยครับเป็น Duo Penotti Hazelnut Caramel Spread นะครับซึ่งมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงของ Hazelnut โดยเฉพาะเลยครับเดี๋ยวผมจะนำตัว spread เนี่ยนะครับมาละลายในไมโครเวฟครับ ครับแล้วก็ออกมาแล้วนะครับก็เหลวนิดๆครับไม่ต้องละลายหมดนะครับแล้วก็จะใส่ส่วนผสมของแป้งฟรีตินนะครับ ครับผสมเข้ากันหมาดๆประมาณนี้นะครับไม่ต้องเหลวมากแล้วเราก็จะใส่เข้าไปในแป้งเค้ก dacquoise ที่เราทำไว้เลยครับ เค้กตัวนี้ก็จะมี texture ที่หลายๆอย่างนะครับมีทั้งนุ่มทั้งกรอบทั้งเป็นมูสเย็นๆนะครับ เรียบแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะพักเข้าตู้เย็นนะครับเพื่อให้ตัวชั้นนี้แข็งตัวขึ้นเล็กน้อยครับ ส่วนผสมสุดท้ายนะครับเป็นชั้นสุดท้ายก็คือจะเป็นตัวช็อกโกแลตมูสของเราครับใช้ Hazelnut Caramel Chocolate Spread เหมือนเดิมนะครับคราวนี้เราสามารถละลายให้เหลวได้ครับแล้วก็จะผสมกับวิปครีมที่เราตีฟู ระหว่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีวิปครีมให้ขึ้นฟูนะครับก็จะเป็นวิปครีม President นะครับจะมีความหอมมันแล้วก็เนื้อครีมที่ได้ก็จะฟูเบานะครับระหว่างนั้นผมก็ได้แช่เจลาตินไว้เรียบร้อยนะครับเจลาตินก็จะช่วยในเรื่องการเซตนะครับ ครับแล้วก็ใส่ icing Imperial ลงไปนะครับพอไปผสมกับตัว Hazelnut Caramel Spread ก็จะหวานออกมากำลังดีครับ เดี๋ยวมาดูตัวช็อกโกแลต spread ที่เราละลายไว้นะครับ ครับเราใส่เจลาตินนะครับเพื่อช่วยให้ตัวมูสของเรานะครับเซตตัวดีครับ ตัวเจลาตินนะครับก็จะทำมาจากไขกระดูกวัวนะครับถ้าสำหรับคนไม่ทานเนื้อวัวก็คือสามารถใส่ถ้วยถ้วยก็จะช่วยในการทรงตัวใช่ไหมครับก็ไม่จำเป็นต้องใส่เจลาตินครับโอเคจากนั้นผมจะใส่วิปครีมลงมาส่วนหนึ่งนะครับ วิปครีมอีกครึ่งหนึ่งที่เราตีไว้นะครับก็ตะล่อมใส่ลงไปครับนี่ก็เหมือนเดิมครับเราก็อยากได้ความฟูอากาศในตัววิปครีมนะครับเราก็จะใช้วิธีการตะล่อมอีกรอบนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวฐานเค้กที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ใส่ ตัวมูสลงไปนะครับครับเสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าตู้เย็นนะครับอย่างน้อยก็ประมาณ2ชั่วโมงในช่องฟรีซนะครับหรือว่าถ้าเรามีเวลาล่วงหน้าก็สามารถเตรียมแล้วก็ใส่ข้ามคืนได้เลยครับผม เสร็จแล้วนะครับกับตัวมูสที่เราแช่เย็นไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกจากพิมพ์นะครับถ้าสมมุติเรามีพิมพ์แบบก้นทะลุเนี่ยครับเราสามารถดึงออกได้เลยแต่วันนี้เราใช้เป็นแบบก้นปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะคว่ำครับแล้วก็ครับเผาขอบๆให้ละลายเล็กน้อยครับแล้วเราก็จะ เอาออกมาได้ครับ ก็ตัดเป็นชิ้นพอคำนะครับ แล้วเราก็จะจัดเสิร์ฟใส่จานครับ สามารถตัดเป็นทรงอื่นๆได้ตามความชอบนะครับ แล้วก็เพื่อให้ดูเป็นเมนูในเทศกาลปีใหม่นะครับ ผมจะเพิ่มสีสันไปด้วยสตรอเบอรี่สดนะครับ เป็นขนมที่จะมีรสชาติของตัวเฮเซลนัทเป็นหลักนะครับ ก็จะมี texture ความนุ่มของเค้ก dacquoise เฮเซลนัทข้างล่าง แล้วก็มีตัวความกรอบของเฮเซลนัท crunchy นะครับ แล้วก็มีความเย็นๆ นุ่มๆ ของตัวเฮเซลนัทมูสข้างบน ตัดด้วยความเปรี้ยวสดชื่นเย็นของตัวสตรอเบอรี่นะครับ กินด้วยกันก็รับรองว่าสดชื่นแน่นอนครับ เสร็จแล้วครับกับเมนูพิเศษของผม Hazelnut Caramel Mousse Bar เมนูหน้าตาดีแบบนี้รับรองว่าใครเห็นก็ต้องร้อง Oh my dish แน่นอนครับ สำหรับใครที่ทำตามแล้วนะครับ ก็อย่าเก็บไว้คนเดียวแชร์แล้วก็ติด #KCGOMD ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าเป็นเมนูอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ กับประสบการณ์ทำอาหารที่คุณเองก็สามารถทำได้ที่บ้านครับ เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Oh my dish.
ถ้าคุณอยากทำอาหารฝรั่งแบบมืออาชีพได้ง่ายๆที่บ้าน ก็เพียงแค่กด subscribe YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะมีผมไปเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวให้ที่บ้าน ส่วนวัตถุดิบก็ไม่ต้องไปหาซื้อให้ยุ่งยากที่ไหนนะครับ เพียงแค่คลิกไปที่ kcghouse.com Shopping ออนไลน์ได้เลยครับ แล้วมาสนุกกับการทำอาหารด้วยกันนะครับ เพราะผมเชื่อว่ามากกว่ารสชาติ คือประสบการณ์ที่คุณสามารถสร้างเองได้ครับ